ขอ น้อมนำสู่ความพอเพียง ขอ เลี้ยงชีพด้วยความพอดี ขอสัญญา จะเป็นคนดี คำสอนพ่อผู้มี ลูกนี้ขอน้อมนำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ที่ 3 หล่อสวยดีที่ทรงผม
เรียนรู้ทักษะการตัดผม
เสริมสร้างบุคลิกภาพ
บริการชุมชน
รองรับการประกอบอาชีพ ดิฉันนางสาวฤดีรัตน์แก้วเมือง
ดิฉันนางสาวเพ็ญนภามีชัย มาตรฐานทรงผมชายนะคะ จะมีทั้งหมด 3 แบบคือ ทรงสูง ทรงกลาง และทรงต่ำนะคะ
ทรงกลางนะคะแบ่งออกเป็น
สำหรับทรงสูงจะแบ่งออกได้เป็น
2 แบบคือ
4 แบบคือ
1. รองทรงอังกฤษชั้นเดียว
ทรงสูงแบบนักเรียนทรงสูงแบบไว้หวี
หรือรองทรงสูง 2. รองทรงอังกฤษ
ทรงสูงแบบรองหวีขาว
2 ชั้นหรือรองทรงต่ำ
3 ด้าน และทรงสูงแบบอเมริกันค่ะ
ทรงต่ำนะคะแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ 1. ทรงต่ำแบบจอนหนา และ 2. ทรงต่ำแบบจอนบาง
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของฐานของเรานะคะ คือ 1. เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง 2. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เรื่องทรงผมที่ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน 3. เพื่อบริการการตัดผมให้กับผู้ปกครองและบุคคลทั่วไป
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในฐานเรานะคะ
4. เพื่อส่งเสริมอาชีพที่สุจริตให้กับนักเรียนในอนาคต
มีดังนี้ค่ะ
และ 5. เพื่อส่งเสริมให้กับผู้ที่สนใจอาชีพการตัดผมค่ะเรียนของฐานเรานะคะ
เข้าสู่การถอดบท
2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิตินะคะ
ชุดแบตเตอเลี่ยนชุดกรรไกรตัดผม
ความรู้ มีความรู้ในสาขาวิชาชีพ
ชุดหวีผ้าคลุม และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเสริมสวยค่ะ
มีเป้าหมายในอนาคตของตนเอง คุณธรรมนะคะ มีความเพียรพยายาม มุ่งมั่น อดทน และเพื่อพัฒนาให้เรามีความสำเร็จในอนาคตค่ะ
ค่ะสำหรับ 3 หลักการนะคะ พอประมาณ พอประมาณในเรื่องของเวลา ในการจัดการให้ความรู้อย่างเหมาะสม มีเหตุผล มีเหตุผลในการที่เราจะได้เรียนรู้และศึกษาเพื่อนำไปต่อยอดในขั้นที่สูงขึ้น
4 มิตินะคะ ด้านวัตถุ
หรือตามความถนัดของตนเอง
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้
มีภูมิคุ้มกัน มีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิต และดำเนินไปเพื่อให้ถึงความสำเร็จค่ะ
ด้านสังคมนะคะ สามารถจัดกิจกรรม ควรเก็บรักษาให้เรียบร้อย เพราะสามารถนำมาใช้ได้ในครั้งต่อไป กรรม จิตอาสา และบริการการตัดผมให้กับชุมชนและครอบครัวได้ค่ะ
ด้านวัฒนธรรม
สำหรับด้านสิ่งแวดล้อมนะคะคือ
ใช้ทรงผมให้เหมาะกับวัย
การนำขยะที่เราใช้เนี่ยไปทิ้ง
และบุคลิกภาพ และบูรณาการการแต่งกายให้เข้ากับความเป็นไทยสามารถจะ
และนำสิ่งที่คิดว่า
ความรู้เบื้องต้นของ
ใช้ได้ นำกลับมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในขั้นต่อไปค่ะ
ช่างเสริมสวยและช่างตัดผมชายนะคะ วิชาการเสริมสวยและการตัดผมชายนั้น เป็นวิชาชีพแขนงหนึ่ง ที่ให้บริการกับผู้รับบริการเกี่ยวกับการเปลี่ยนทรงผม หรือการทำทรงผมต่างๆ จึงควรต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับทรงผมหรือโครงสร้างเบื้องต้นเกี่ยวกับเส้นผมด้วยค่ะ สำหรับทรงผมพื้นฐานที่ช่างนิยมตัดนะคะ จะมีทรงกลม ทรงสูง ทรงต่ำ ทรงต่ำจอนหนา และทรงต่ำจอนบางค่ะ
ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะ ต้องการตัดผมหรือต้องการที่จะศึกษาหาความรู้ สามารถแวะมาเยี่ยมชมที่ฐานของเราได้นะคะ ฐานที่ 3 หล่อสวยดีที่ทรงผม พวกเรายินดีต้อนรับเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลาลา ลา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  ลาลาลา 2 3 4 2 3 4 2 3 4 2พอเพียงเลี้ยงชีพตนบนทางสายกลาง